เสียงกบโดด สิมีบ่ โอ้ เขียดอีโม่หลายครับ อุ้ย มาแล้วครับ หลังที่สามครับ ตัวใหญ่แล้วครับตัวนี้ ได้จักตัว เป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย กบโตนหลาย กบสิลงให้บ่ เป็นจังได อู้ย มีแต้มครับ หลังนี้ ครับ กบตัวงามเลยครับ ครับ ไอเซียน <laughs> อิหยังพี่ อิหยังถืก เดี๋ยวปลาขาวมุ่นไปหมกบ่ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ โอ้ อาญะคือกัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ หาอยู่หากินถิ่นราษีครับ มื้อนี้ก็สิพามาใส่ลอบซิ่งกบนะครับ ครับผม 10 หลังนะครับ ครับ เหยื่อที่ใส่ก็จะเป็นปลากระเดิดปลาเป็นนะครับ แล้วก็ปลากระเดิดสับนะครับ ครับผม ก็เขียดไต่ได้บ่หลายครับ ว่าจะไปใส่เบ็ดเขียดบ่พอนะครับ ครับ บ่เป็นการเสียเวลานะครับ ใส่แงบกบนำกันครับ ครับ ว่าสิหมานบ่เนาะครับ ทางค่อนข้างลงยากครับ ครับ หลังนี้เป็นเหยื่อปลาเป็นนะครับ ทางลงยากนะครับ โอ้ย เสียงกบโดด ครับ หลังนี้เป็นปลาสับนะครับ หาไม้คัดไว้ครับ ครับ เดี๋ยวใส่แงบกบก่อนเนาะครับ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นนำกันครับ ครับผม ทางค่อนข้างลำบากจักหน่อยครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลายามลอบกบนะครับ อ้ายเพิ่นมาใส่ลอบกบไว้คือกันครับผมครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งของอ้ายเพิ่นนะครับ อ้ายบ้านนำกันนี่ครับ บ้านนาแปะ ยาย่าลงมานำครับ อยู่ยี่อ้วนแฮงครับ แล่นนำบ่ได้ครับ ตัวใหญ่แล้วเนาะครับ ยาย่า หาวครับ เดี๋ยวลงมาทง
โอ้ ใส่นั่นแหละ หม่องเฮาเห็นนี่นั่น มันได้แล้วมันอันนั้น โตมันน้อย ตัวทออิหยังอะโหลด ทอคิดโตยังบ่ได้พอด
โอ้ ได้
โอ้ ใส่บ่ เบิ่งทีละน่ะ อิหยังอันน่ะ เขียดโม่บ่นั่น
กบ กบ กบน้อยตัวหนึ่งครับ เนี่ยปลากระเดิดคือกันนะผมครับ
โอ้ ตีนเป้งโต เป้งเป็นเลยตีนหมดพอดี ไปได้ปลากันเลยมาใส่เลย
อ๋อ
เป็นยันหมูสับประหลาดเดียวๆ หน้าคือบกว่ะ
โอ้ย ใส่น้ำอันนี้โพด สร้างนี้น้ำแห้งครับ
มันก็มีน้ำได้หมู่บ้านน่ะ
แม่นครับ น้ำมันบกไวพี่
น้ำบกหมดเลยยังวันน่ะ ยังแล้วก็ยังบอกว่าถึงมีบกกบเก็บ น้ำบก
บ่เข้านะครับ ใส่แงบกบไว้น้ำบกหมดครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวไปลุ้นของอ้ายมันต่อครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นของผมครับ หนาวสิเข้าบ่เนาะอ้าย หนาวมันบกไวเด้
เฮาก็ว่ามันสิหนาวแล้ว ลมมันอวยแล้ว เฮานั่น เฮาใส่ลอบเบิ่งนั่น เฮาเอาปลากระเดิดมา ปลาแล่นหลบไปยังว่า
ครับ
ปลามันบ่ได้แล่นขึ้น
โอ้ย ลูกน้อง
อ้าวว่ะ
ครับ มาครบทีมครับ
พยายามบอกอยู่พุ่น อยู่ในอ่างมันหลอกอยู่ใกล้อยู่
ครับ บรรยากาศนะครับ หัวกุด กุดน้ำใสครับ ข้างหน้าเป็นฝายน้ำล้นนะครับ คนตึกแหอยู่ครับ ครับ ไปลุ้นของอ้ายมันต่อครับ
นั่น อิหยังกะปูแล่นอยู่นั่น กะปูที่เขา โอ้ย เนี่ยแหละกะปูที่แล่นอยู่นั่น
โอ้ กะปู กะปูเข้ารอบครับ ครับ หลังนี้บ่ถืกนะครับ
เร็วคักเดี๋ยว
ปลาช่วงนี้มันสิลงแล้วเนาะ ลมหนาวสิเข้าแล้วเนาะ เป็นจังใดหลังนี่ อู้ กบน้อยตัวหนึ่งครับ เดี๋ยว โอ้ แม่นตายบ่ แค้นปลากระเดิดตายครับ อ้วนแฮงครับ
ตัวน้อยยังเหลือกินอันนั้น
โอ้ นี่แล้ว ผัดแซ่บเลยกระดูกพลอยๆ ตายบ่ ตายอีหลี แค้นปลากระเดิดตาย
เป็นโตผู้สองโตพุ่นตี้นี่
ครับผม แค้นปลากระเดิดตายครับ หลังนี้ ครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับ ถืกตัวนั้น นั่งเฮ็ดโจดโกดอยู่นั่น บางที ถืก ถืก ครับ หลังนี้ก็ถืกนะครับ ของอ้ายเพิ่น อุ้ย ปิงกัดตัวนั้นพี่ ปิงกัดหลังตัวใหญ่นะครับ แม่นบ่ อุ้ย แม่นครับ แต่ว่าควายมันลงมาเล่นนี่แล้วเนาะ ครับ ได้มาสามแต้มแล้วครับ ของอ้ายเพิ่น กบตัวนึงก็แค้นปลากระเดิดตายครับ <laughs> ตะกากินหลาย
นั่งถ่ายดิ
เบื้องหลังนี้นะครับ หลังนี้ก็เข้าครับ จักโต ตัวหนึ่งครับ
กบตัวใหญ่ยังแต่กบน้อยเนาะ
บางมื้อฝนตกกบใหญ่หลายแฮงเด้ โซนนี้ก็หลาย
อันน้ำ
ครับ มาอีกแต้มนะครับ
น้ำมันไหล
ครับ ก็บรรยากาศตอนเช้าครับ ปลาบัวหลวงนะครับ หัวกุดน้ำใสครับ ข้างหน้าเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ครับ ลงไปป่ากระจ้อนหมดแล้วครับ ต่อกันยาวไปนะครับ ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นของผมนะครับ รอบซิ่ง 10 หลังครับ ครับ จักของไผบ่ฮู้นะครับ มาใส่คัดกันไว้ครับ สาวน้อยตกน้ำครับ เดี๋ยวมาเบิ่งของผมนะครับ ผมใส่แอบในป่าไว้ครับ มาลุ้นกันว่าสิเข้านะครับ เสียงกบโดด สิมีบ่ โอ้ เขียดอีโม่หลายครับ เป็นจังไดป่าซับ ครับ หลังนี้บ่เข้านะครับ เหยื่อป่าซับ ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ครับ มาใส่สาวน้อยตกน้ำเบียดกันเลยนะครับ เป็นจังไดเนาะหลังนี่ โอ้ย ลอบง้างออกครับ งาออก ครับผม กบออกครับหลังนี่ โอ้ มีปูพร้อมครับ จับใส่เบ็ดเลย ครับผม หลังนี้กบออกนะครับ บ่ถืกครับ นี่ ง่า <laughs> ง่างเลยครับ ครับ ลุ้นกันต่อครับ หลังที่สามนะครับ อุ้ย มาแล้วครับ หลังที่สามครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ได้จักตัวครับ กบใหญ่ตัวหนึ่งครับ โอ้ ครับผม ครับ ลุ้นกันต่อนะครับ เป็นจังได เข้าบ่ เอ้ย บ่เข้าครับ หลังนี้ปลาสับบ่เข้านะครับ ครับ ปลาสับบ่เข้าครับ โอ้ย กินแต่ปลาสดบ่ครับ พุ้นน่ะ ตัวลงครับ กบ ครับ เข้ามาอีกจุดแล้วครับ ตอนนี้ยามไปได้สี่นะครับ เหลือหก สิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย สิเข้าบ่เนาะ กบหลายอยู่เด้ครับ นะครับ กบบ่ค่อยเข้าปลาสับครับ กบเข้าแต่ปลาเป็นนะครับ ครับ กบหลายอยู่เด้ครับ แต่กบบ่เข้าปลาสับครับ ต้องหาปลาเป็นมาใส่นะครับ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ครับ ห้าหลังนะครับ เดี๋ยวมาแต้มหนึ่งนะครับ แล้วก็หลุดไป ง่าง่างออกไปหลังหนึ่งครับ ครับ ตัวใหญ่ครับกบ ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ครับ มาฮอดอีกหลังแล้วครับ สิเป็นจังไดนะครับหลังนี้ หลังนี้ก็บ่เข้าครับ กบหลายอยู่เลยครับ แต่คือบ่เข้า ครับ ลุ้นกันต่อครับ ครับ ลุ้นกันต่อนะครับ รถชาวบ้านมันมาใส่มองนะครับ เป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย กบโตนหลาย กบสิลงให้บ่ อู้ หลังนี้มีแต่มด ปลาสับบ่ไหวครับ ครับ เบื้องหลังนี้นะครับ หลังนี้เป็นปลาเป็นครับ เป็นจังได อู้ย มีแต้มครับ หลังนี้ ครับ กบตัวงามนะครับ หลังนี้ปลาเป็นนะครับ ครับ มาสองแต้มแล้วครับ ครับ พรานโคเพิ่นจอบหยังบุนี่ครับ พรานโค คุณครับ เสียงกบโดดครับ เขาเนาะครับหลังนี้ คุณเนาะ อู้ เขาครับ เบิ่งครับ เอ้ย บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป่นแล้วครับ เขากินปลาเป็นครับ หาลอบอีกหลังหนึ่งบ่พ้อครับ หลงนะครับ เจ้าไปไว้ไสบ่นี่ครับ โอ้ ถือว่าหมานครับ เดี๋ยวมาสามแต้มครับ ยาย่า ยาย่าตัวใหญ่แล้วครับ ยาย่า <laughs> อยู่ยี่อ้วนแฮงครับ มานำบ่ได้ เดี๋ยวไปรอหาลอบอีกหลังกันเนาะครับ ครับ เห็นจนได้ครับ ลอบอีกหลังนะครับ บ่เข้าครับหลังนี้ โอ้ เหยื่อเพิ่นกินบ่อึดกินบ่ กบคือบ่เข้าครับ ได้มาสามแต้มครับ โอ้โอ้ กบใหญ่ครับ โอ้ย เอาปลาออกก่อนครับ ออกยากเลย ครับผม กบใหญ่ครับตัวหนึ่ง ครับ แต้มที่สองแล้วครับ ครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ตัวนึงกันเต้นไอ้ง่าเปิดนะครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่แห้งครับ โอ้ย ครับผม กบใหญ่ครับ ครับเดี๋ยวมา3แต้มนะครับ ครับเดี๋ยวพาไปรุ่น ไอ้โง่ตอนะครับผมใส่ไว้2หลังครับรอบป่านะครับ ครับ ไอเซียน เอียงพี่ เอียงถือก ได้เอียนบ่
บ่
ยังอยู่บ่ล่ะ
บ่อยู่
ครับลูกพี่ใช่นะครับ ถือว่าลูกพี่ ตอนนี้ก็ ชาวบ้านก็เริ่มลงมาหากินหลายแล้วครับ อีหยังพี่ เบ็ดขาด โอ้ยอีห่อยังแต่คือขาดแต่เสือกคือบดีแท้ ไปเบิ่งของลูกพี่ชัยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ยกไอ้โง่ใหญ่ผมครับอันนี้ซี่ห่วงนะครับ โอ้ปลาสลิด โอ้ปลาขาวม่วนก็มีเนาะ เบิ่งครับ ห่วยของผมนี่บ่แน่เด้นี่ โอ้ลูกพี่ได้หอดบ่หอย <laughs> ครับไอเซียนเบ็ดขาดครับ จานัดก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับอุปกรณ์หากินไอเซียนครับ เบ็ดปอมเบ็ดคัน อะเนี้ย จานัดอยู่ทั้งผุนนะครับ พูดอยู่ไกลอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไอโง่ผมครับ ครับมาเบิ่งไอโง่ผมครับ เป็นจังได โอ้ยเขาเกิดบุญ เอ้ย เขาบ่ โอ้เสียงป่าสวบ โอ้เสียงป่าดีครับ อุ้ย บักหอยอาญะ กระเดิดอาญะ โอ้ย เกาะแต่กระเป๋า
นี่ปลากระเดิด
เบิ่งก่อนพี่ ได้ปลาขาวมุ่นไปหมกบ่ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ โอ้ อาญะคือกัน โอ้
เออ ข่อย เอ้ย มันเข้าบ้านยังนะ
มีปลาเข็ง ขาวมุ่น มุ่นปลาคอ ปลาสลิด โอ้ หมาน หมาน มาแล้ว หมานครับ หมาน เอ้ย ครับ มีสองหลัง
กลางคืนมันก็ยังบ่เข้าปลาเข็งวะ
โอ้โห คือกัน โอ้ มื้อนั้นเฮ็ดปลาดุกตาแดงจื่อครึ่ง ไอ้โง่มันขาด
โอ้
บ่ได้ยามตอนคืน ออกเมิดเลย ได้แต่ปลาสลิด เอาพีซอยนะ เอาใส่ถัง
คิดไปได้ปะ
ไอ้ปลดอันนี้มันออก เดี๋ยวเอาไม้นี่ออกก่อน แป๊บนึงพี่ กะปูก็มันเลยตอนนี้
บ่
แม่นครับ อู้ กบ กบขึ้น
กบตัวใหญ่ดีเลยปีนี้
แม่นนะ แต่ว่ากบบ่กินปลาตายเด้อ กบบ่กินปลาสับ กบกินแต่ปลาสดมาเลย ปลาคอปลายังเป็น
ปลาคอหน่อยป่ะเนี่ย
แม่นครับ ปลาเข็ง
กะปูนี่ใส่กับบ่เป็นหยังกินเบิด
มีแต่กะปูแล้วเขาไปกินปลา
ว่าแล้วกะปูใส่ ใส่หลายๆ ตัวปูหน่อยเด้อล่ะ
โอ้ย เอากะปูน้อยไปใส่เบ็ด กะปูหายากอะ นี่พี่จับปากมันแล้วก็ที่ไอ้หันที่คู่ โอ้ย
เก่งด้วย
เขย่าให้ โอ้ย เฮ็ดแห้งๆ รถบ่ขาดพี่ ตบปูลงกันพี่ นั่นปูอยู่เครื่อง ตบลงมา อู้ กาบบักใหญ่เลย ครับผม ขอบคุณครับ
ปูมันเด้อ
มันแล้ว
โอ้ย บ่มีปลาเข็งเว้ย มีแต่ปลากระเดิด
มีแต่ปลากระเดิดนี่หว่า
โอ้ย ว่าจะปลาเข็งเสียไม่ได้บ่มี
ผมยังอยากได้ปลาเข็งอยู่นะ
เออ ใจเย็น บ่ถือไว้ บัดบ่อยากให้มือกินนะ มันต้องมึงไงกิโลเด้อ ปั๊มไปจังน่ะ เออ บัดนี้มันดันถอยหลัง
ครับ ไอ้โง่หลังนี่ถือว่าถืกนะครับ ปลากระเดิดได้ปูนะครับ ปูช่วงนี้กำลังมันครับ กำลังแสบนะครับ ครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งอีกหลังครับ ไอ้โง่
ร้อยไหน
ครับ มาเบิ้งของหมู่ผมครับ เหยื่อจิ้งหรีด เอิด โอ้ เพิ่นหมานเพิ่นตัวนี้ จานัดครับ
เออ ตัวใหญ่อู้อีหยังนั่นน่ะ
โอ้ของใหญ่ก็มี
กินปลาเข็งบ่วะ
ปลาเข็งกิน
กินปลาเข็งน้ำเบ็ด
กิโลหนึ่ง
โอ้ย
บ่ถึงดอก
วู้อ้วนแห้ง
อู้มันอ้วนแล้วมันกิน
อู้ยอ้วนออกมาเบิ่งจ้า อุ้ยแขนวัวบ่ได้กินปลาเข็งผมว่าย่านได้กินปลาคอที่นี่
ปลาคอบ่ใส่กินปลาคอหน่อย
แม่นกินปลาคอหน่อยเบิ่งครับ
ว่าได้ตัดเบ็ดเอาเนี่ย
ปลาทองเบิ่งทองครับ
เดี๋ยวต้องสิไปพาพิสูจน์ดูมันกินอิหยัง
เดี๋ยวพาพิสูจน์
ว่าปลาคอเหรอเนี่ย
อุ้ยปลาคอย่านเป็นปลาคอเพราะฉะนั้นถ้าได้ก็เข็งไงนี่แหละ
ปลาเข็งไงอย่า
ปลาคอหน่อยซ้ำนี่ข่อยก็บ่ปลดเลย
อืม
ข่อยปล่อยเลย มันหน่อยแห้งข่อยเลย
ครับหมานครับจานัดเนื้อจิ้งหรีดจมครับ ครับ เบิ่งรอบหน่อยกันเนาะครับ จะเขาบ่รอบหน่อย ครับรอบหน่อยเงียบครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งไอ้โง่เนาะครับ อู้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยปลาสลิดโอ้ยอู้อาญะเลยเกาะแต่กระเป๋าครับผม ครับพี่น้องเบิ่งผลงานครับปาดปลาสลิดใหญ่ครับโอ้ยแกะยากนะครับ โอ้หมานครับเอ้ยไปพุ่นแล้วอยู่บ้านเฮาเนาะครับ หาอยู่หากินบ่อึดครับ แนวอยู่แนวกินขอแต่ขยันนะครับเอ้ย โอ้ เกาะแต่กระเป๋า ครับพี่น้อง อุ้ย ไอ้โง่ หมานครับ เบิ่งปลาสลิดครับ ปลาสลิดบางบ่อนะครับ อันนี้ปลาสลิดบางคลองครับผม ครับ อู้ หมานครับ ได้หลายพร้อมครับ ปลาค่อมีโตงามครับ ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่เฮือนเนาะครับ เดี๋ยวสิเทใส่กะละมังให้เบิ่งครับ ครับ เบิ่งผลงานกบนะครับ กบได้มาสามแต้มนะครับ ถือว่าหมานครับ ครับ สองแต้มบักใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ใส่พร้อมงามครับ 3 นิ้ว เอ้ย กินปลากระเดิดเต็มท้องครับ มาเบิ่งผลงานปลาลอบไอ้โง่เนาะครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่นะครับ หาอยู่หากินบ้านเฮานะครับ บ่ค้านก็บ่อึดกินครับ ครับ หมานนะครับ ได้หลาย ครับผม เบิ่งครับ ปลาสลิดมีแต่แม่ใหญ่ๆ งามๆ เลยครับ ครับ ได้ปูมานำครับ ปูตอนนี้มันแล้วครับ ปลาค่อ ปลากระเดิด ปลาขาวมนนะครับ ครับ ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าดีก็ฝากกดติดตาม หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับ ฝากนำแน่นะครับ หาอยู่หากินถิ่นราษี สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าอยู่ไสนะครับ ตอนนี้เขียดพร้อมนะครับ ครับ ไปลุยเขียดหมายปลาค่อใหญ่นำกันนะครับ